สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกัน เรียกว่าเป็นขนมก็แล้วกันนะคะ เราจะทำเป็นกล้วยหอมโรลค่ะ กล้วยหอมโรลเนี่ยเคยทำไปแล้วแต่ว่าเป็นตัวด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นแป้งพาย ซึ่งแป้งพายเนี่ยราคามันจะค่อนข้างสูงนะ วันนี้เราเลยมาแบบ กล้วยหอมโรลแบบประหยัดนะคะ ก็คือด้านนอกเราจะใช้ขนมปังแทนแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีขนมปังค่ะ มีกล้วยหอม มีคาราเมลค่ะ มีเนย แล้วก็อันนี้จะเป็นไข่ไก่นะคะ ตีเอาไว้สำหรับชุบตัวกล้วยหอมโรลของเรานะ วัตถุดิบหลักๆของเรามีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เราจะเริ่มด้วยการเอาขนมปังเนี่ยนะคะ มากดให้แบนๆเลยนะ ใครมีไม้รีดแป้งก็ใช้ไม้คลึงอะ ไม้รีดแป้ง ไม้นวดแป้ง รีดให้เขาแบนได้เลย แต่ว่าถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ใช้มือนั่นแหละนะคะ กดๆๆๆเขาให้ แบนนะคะ หลังจากที่เรากดเขาจนแบนแล้วนะคะ เพื่อนๆ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอา ตัวคาราเมลนะคะ มาทาลงไปบนขนมปัง ใครจะเปลี่ยนจากตัวซอสคาราเมลเป็นซอสช็อกโกแลต หรือว่าเป็นนมข้นหวาน หรือว่าเป็นเนยถั่วนูเทลล่าอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ ตามที่เราชอบนะ หลังจากที่เราทาซอสคาราเมลแล้วนะคะ เว้นขอบไว้นิดนึงเวลาที่เราม้วนกล้วยเนี่ยมันจะได้ไม่ปลิ้นออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากล้วยหอมเนี่ยนะคะ มาวางลงไป แล้วก็ม้วน เขาให้มันแน่น
คิดไม่หมดละ
เนี่ยนะคะเพื่อนๆเราก็พยายามม้วนเขาให้มันแน่นๆ แล้วก็กดๆตรงปลายเอาไว้ แบบนี้ ถ้าใครไม่มั่นใจจะเอาไม้จิ้มฟันมาแทงกลัดไว้ก็ได้นะคะ แต่จริงๆเวลาที่เราเอาไปวางแบบ ทอดบนกระทะเราเอาด้านนี้ลงก่อน มันก็จะไม่หลุดแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้านั่นแหละอย่างที่บอกว่าถ้ากลัวว่ามันจะหลุดก็เอาไม้จิ้มฟันแทงเอาไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเราเตรียมเอาเขาไปชุบไข่กันได้เลยค่ะ ชุบให้ทั่วๆเลยนะคะ ให้รอบเลย ประมาณนี้นะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปทอดบนกระทะกันได้เลยค่ะ เราจะตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ ใส่เนยลงไป เราจะทอดด้วยเนยนะคะ ตัวกล้วยหอมโรลของเราเนี่ยจะได้หอมๆนะ พอเนยเริ่มละลายนะคะ เราก็เอากล้วยหอมโรลของเราลงไปวางได้เลย แล้วเราก็ทอดเขาไปแบบนี้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะแบบ หมุนครบทั้งตัววงกลมกล้วยหอมโรลของเราเลย คือทอดทุกๆด้านเลยให้เขาแบบมีความสีสวยสุกดีนะคะ พอเราได้สีเกรียมตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนๆเราก็สามารถเอาเขาขึ้นจากกระทะแล้วก็เอาไปจัดเสิร์ฟได้เลยง่ายมากๆนะคะ ของเราประมาณนี้ก็พอแล้วเนาะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยเพื่อนๆ อร่อยนะคะ มีความหอมกล้วย หอมเนย หอมขนมปัง แล้วก็หอมคาราเมลด้วยนะคะ ใครที่ชอบกินอะไรประมาณนี้แบบขนมหวานๆหรือว่าจริงๆอันเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนจากตัวคาราเมลเป็นเนยถั่ว หรือว่านูเทลล่าเราสามารถกินเป็นอาหารเช้าได้เลยนะคะ อร่อยมีประโยชน์เด็กๆได้ทานผลไม้ด้วย กล้วยเนี่ยพอไปเจอความร้อนมันก็จะยิ่งมีความนุ่มขึ้นแล้วก็กินง่ายมากขึ้นด้วยนะคะลองเอาไปทำตามกันดูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ